สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ้าจ๋าที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะที่เห็นพื้นเปียกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะคะเพิ่งหยุดนะคะกำลังซาซาแต่ว่าวันนี้จ้าจ๋าจะพามาชมแล้วก็มาอัปเดตสต็อกนะคะกับ Isuzu D-Max ที่เป็นรถที่พร้อมใช้นะคะเนาะจะเอามาให้ชมวันนี้ อยากบอกว่าตัวเลือกของเรามีเยอะมาก แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาเลือกชม หรือว่าอยากจะมาดูรถตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะคะคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นคันแรกเลยนะคะ น้องจะจ๋าให้ชมก็คือมีกี่คันเดี๋ยวนับก่อนนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คัน จะมีแค่ D-Max ล้วนเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาชม คันแรกนะคะ ราคา 599,000 บาทนะคะ กับตัว 1.9 ตัว Z นะคะ ปี 2020 นะคะท่านผู้ชมนะคะ ปี 2020 คันนี้ไมล์117,000 กิโลนะคะ เป็นเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพตัวรถก็อย่างที่เห็นเลยว่ารถที่เอาเข้ามาให้วันนี้ก็คือมีแต่รถพร้อมใช้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเองเพิ่มเติมนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินจ้าจ๋าก็มีให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะ แต่ลูกค้าได้ 4 ประตูออโต้ยกสูงพร้อมหลังคาแคลิบอยไปใช้งาน ทะเบียน 9กไก่ลอลิง 5044 นะคะ คันนี้ตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยนะคะ ลูกค้าภายในเนี่ยนะคะ ตัว Z เนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะหนังแล้วนะคะ รถของเราคัดมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าเวลามาหาน้องจ๋าเนี่ยลูกค้าพกแค่ความมั่นใจแล้วก็ปักธงในใจมาเลยว่าจะเอาสีอะไรนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาดูเนี่ยนะคะ สิ่งที่ลูกค้าได้ก็คือรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะและจะได้รถเกรด A เกรดเดียวเลยนะคะตัวนี้สวยนะคะท่านผู้ชมนะคะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะคะ ส่วนหลังคาแคลรี่บอยเนี่ยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องการนะคะ ก็แจ้งน้องก็จ๋าได้เลยนะคะ เราก็จะทำการถอดออกให้ แต่ว่าถ้าใครจะเอาไปได้เลยเนี่ยจะเอาไปใช้ได้เลยก็เอาไปได้เลย เพราะว่าเราก็ต่อทะเบียนนะคะ ในส่วนของต่อหลังคาให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม ตัวแม็กสวยเดิมนะคะรถเราไม่มีแปลงนะคะ อันนี้เอามาให้ชม หลายคนถามมาว่าจ้าจ๋าเอารถมาจากไหนเยอะแยะนะคะ แล้วเขาไปเอามาจากไหนก็คือรถของเราก็จะเป็นรถหน่วยงานซะส่วนใหญ่นะคะท่านผู้ชม ปลดระวางนะคะ รถบ้านก็มีบ้างบางส่วนนะคะ แต่ก็จะไม่ได้เยอะมากเท่ารถหน่วยงานทำไมถึงเอาแต่รถหน่วยงานมานะคะหนึ่งเลยนะคะ เราสามารถเช็คประวัติตรวจสอบได้นะคะ เราสามารถเช็ค story ที่มาที่ไปของรถคันนี้ได้แล้วเขามีการ maintenance ดูแลตลอดนะคะ นี่คือข้อดีของรถหน่วยงานนะ มาดูคันสีดำนะคะสี่ประตูคันนี้โอ้โห เหมือนว่าจะติดจองไปแล้วนะคะ คันนี้เหมือนว่าจะติดจองไปแล้วเดี๋ยวจ๋าขอผ่านไปดูคันนี้เลยแล้วกันนะคะ คันนี้ทำไมลายแม็กสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ 1849 ตัวนี้เป็นตัว 1.9 นะคะ ZP นะคะ ก็ไมล์55,000นะคะ ปี 2022 ราคาอยู่ที่ 729,000 บาทนะคะ เป็นตัวสีขาวมุกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์แค่ 55,000 กิโลเมตรนะคะ ในราคา 729,000 บาทนะคะ วันนี้จะเอามาให้ชมพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาเลยนะคะ ตัวรถสวยนะคะ ไฟหน้าก็ดูใหม่ดูสดนะคะท่านผู้ชม ลูกค้าเข้ามาชมได้นะคะ เผื่อใครที่ชอบ D-Max นะคะ ชอบแค่ D-Max เลยนะคะ ไม่อยากไปเอารุ่นอื่นนะคะน้องจ๋าก็มีให้นะคะ สนใจรีบทักเข้ามานะคะอ่ะคันนี้ล็อกนะคะลูกค้าอาจจะไม่ได้ดูพาดูภายในนะ แต่อยากให้เห็นว่ารถเดิมสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็วันที่ลูกค้ามารับรถเนี่ยนะคะ รถจะได้สวยกว่านี้อีกนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นรถที่ ครองเป็นรถเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ กระบะครองใจคนไทยก็จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะคะ ก็คู่แข่งที่โตโยต้าแล้วถามว่าโตโยต้ารีโวมีไหมน้องนิสาก็บอกว่ามีนะคะ ก็มีให้เหมือนกันนะ มาดูคันต่อมานะคะ คันนี้ก็ ลายแม็กจะเหมือนกันเลยนะคะท่านผู้ชม แต่คันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว 1.9 ตัว Z ธรรมดานะคะ ก็เป็นปี 20 ราคาก็จะเบาลงมาหน่อย เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะจะได้ในส่วนของปี2เป็นเกียร์ manual นะคะ หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาก็จะเบาลงมาก็จะเหลือแค่ 589,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือไมล์อยู่ที่ 83,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะจ๊ะจ๋าจะขอไปไวๆนะคะ ลูกค้าฝนตกนะคะ น้ำหลากมากเลยตอนนี้นะคะ รีวิวเรียวๆเลยนะคะ น้องกระจ๋าเปิดทำการทุกวันนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องกระจ๋าได้ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ตัว D-Max นะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของลายแม็กที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่ลายแม็กที่เปลี่ยนไป แล้วเรามาดูกันก่อนนะคะทะเบียน 3591 นะคะ มาจากจังหวัดนครนายก ตัวนี้เป็นตัว 1.9Z นะคะ ราคา 699,000 ได้ปี 21 ไมล์48,000นะคะ ไมล์48,000นะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆเหมือนกันนะคะ โอ้โห น้ำฝนตกหนักมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ่าฝนไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะจ๊ะจ๋าจะไปไวๆนะคะ ลูกค้านะ อ่ะ X Series เอาเป็นว่า X Series เนี่ยจ๊ะจ๋ามีให้ถึง 3 คันนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ ตัว X Series นะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมเกียร์ออโต้หมดทั้ง 3 คันเลย ถ้าใครอยากได้ X Series นะคะ มี 3 คัน สวยๆ ตั้งเรียงรายรอลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะรีวิวรายคันให้ดูอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ต้องรีบลงคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากนะคะท่านผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับสาวกกระบะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะมีมารีวิวแบบนี้ให้ดูทุกๆวันนะคะท่านผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์สนใจก็รีบทักถามหาน้องจ๋าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ